มาเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามันแรงขนาดไหนโอเคไป Let's go เฮ้ยตอนนี้ผมผมหลบโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวสะพานขาดโอ้ รู้สึกว่าจะแรงขึ้นนะทุกคนโอ้โหมันไม่แรงขึ้นแหละมันโคตรแรงเลยครับน้องๆอืม เอาเอาเอากูตำอะไรอ่ะ โอ้ ยโอ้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 ย เฮ้ยหัวลากเว้ยหัวลากเว้ยผมเจอหัวลากว้า เฮ้ยต่อไปถึงเส้นชัยดี ถึงไหมถึงไหมถึงไหมโอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DEFTVX ทู ว้าวก็ในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาสร้างรถหน้าใหญ่นะครับหรือที่เรียกกันว่ารถหัวลากนั่นเองทุกคนเออซึ่งเราก็อยู่ใน map นี้เช่นเคยนะครับเป็น map สร้างรถนะนี่เออเห็นปะโอ้ยตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเออการออกแบบระดับโปรเฮ้ยมันจะโปรจริงอ๋อ โหดูดิรถอะไรครับเนี่ยไม่เห็นเท่เลยมาลองดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างรถที่มันแบบโคตรหล่อโคตรอันตรายให้ดูนะทุกคนโดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาสร้างรถหัวลากอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันมาดูกันนะครับผมว่าผมจะสร้างได้หรือเปล่าทุกคนอุ้ยเบาะแซงเอ้ยเบาะซิ่งคาร์บอนอุ้ยผมจัดเลยอือพันสองจัดแล้วครับน้องๆเบาะธรรมดามันไม่เฟี้ยวว่ะเดี๋ยวผมขอดูหน้าตาของเบาะคาร์บอนดิเป็นไงวะอือหือ น้องเบาะธรรมดา โอ้งั้นงั้นน่ะโอ้โหดูเบาะคาร์บอนดิมันคาร์บอนกี่โมงวะเนี่ยโอเคก็ตอนนี้พี่ก็เหลือๆน้องเงินน่ะอืมก็เยอะเกินน่ะบล็อกอะไรพี่ก็ซื้อไว้ตั้งห้าสิบกว่าน้องๆเออแบบว่ารวยเกินอะไรแบบเนี้ย <laughs> พี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอกว่ารถพี่อ่ะแม่งวิ่งทะลุ map อ่ะทุกคนคิดดูแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหนนะฮะโอเคโอเคมาเดี๋ยวผมขอตัวไปสร้างก่อนแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวดูกันไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับผมไป let's go let's go โอเคครับทุกคนและตอนนี้รถของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองขับกันเลยนะครับว่ามันจะขับได้หรือเปล่านะทุกคนไปพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปลองรถกันเลย let's go วู้ เอ้า ผมไม่ติด น่าจะเตี้ยเกินไปนะโอ้โหดิดูดิโอ้โหติดแก้มเลยทุกคน โอ้โหแต่ขับได้แต่เลี้ยวไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยรถผมเลี้ยวไม่ได้ อ้าว หุยมันติดอะไรวะมันบั๊กหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวผมลองใหม่ดีกว่าวะทุกคน ไป อุ้ยรอบนี้ก็เลี้ยวไม่ได้เหมือนกันน่ะโอ้เหมือนมันจะติดอ่ะทุกคน มันเป็นไรวะโอ้โหเลี้ยวไม่ได้เลยฮะแต่ว่าทรงมันเท่มากเลยนะครับอือหือ โอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะน้องๆดูดิ โคตรเตี้ยเออหรือว่าเครื่องมันน้อยไปวะทุกคนผมว่าเครื่องแม่งน้อยเกินไปว่ะเดี๋ยวผมใส่เครื่องเพิ่มเอาดิมันวิ่งไม่ออกใช่ไหม เฮ้ยหรือว่าข้างหน้าเราต้องใส่เครื่องวะเออเราต้องใส่เครื่องหรือเปล่ามันถึงจะแบบวิ่งได้อะไรแบบเนี้ยผมใส่ข้างในเลยอะข้างหน้ามันต้องมีแบบว่าเครื่องมันถึงจะเลี้ยวได้หรือเปล่าอันนี้เกี่ยวไหมเดี๋ยวมาลองดูไป let's go โอ้โหไม่เกี่ยวอ่ะทุกคน อืมมันก็ยังเลี้ยวไม่ได้เหมือนเดิมฮะเอาเอาตำอีหยังอีกบัดนี้โอ้ไปทั่วเลยทุกคนโอ้ไม่แรงเลยว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะทุกคนโอ้อุบัติเหตุได้นี่ขับไม่ได้เลยครับดูเดี๋ยวโอ้โห หืมแต่ทรงแม่งเท่ว่ะทุกคนโอ้โคตรเตี้ยเอ้ย โดดเนินโดดเนินได้สบายนะครับแต่ว่าขับไม่ได้ใช้งานจริงไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยมันเลี้ยวไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมต้องชำแหละรถแล้ว <laughs> มาชำแหละรถกันเลยดีกว่าทุกคนโอ้ไม่ไหวว่าไม่ผ่านอีหลีว่าโอ้หัวลากผมคือทรงมันสวยอยู่ทุกคนแต่ว่ามันใช้ไม่ได้เลยนะครับมันแย่ว่ะทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะทุกคนหรือว่าบางทีหน้ามันอาจจะหนักเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมใช้บล็อกเอ่อในการทำเยอะพอสมควรนะครับด้านหน้ามันก็เลยหนักหรือเปล่าหรือว่าบางทีรถของเราอาจจะหนาเกินไปนะฮะโอ้มันก็เลยไม่เหมาะสมว่ะเอ๊ะแต่ว่าถ้าเราใส่เครื่องข้างหน้าล่ะเออถ้าเราใส่เครื่องข้างหน้ามันจะเป็นยังไงวะทุกคนเดี๋ยวลองยัดเครื่องใส่ข้างหน้าเยอะๆเลยผมจะใส่เครื่อง วี หก ด้านหน้าเต็มเลยแล้วกันเอาดิไป let's go วู้ โอ้เลี้ยวได้แล้วเอ้าโอ้โหเลี้ยวได้แล้วทุกคน What the fuck <laughs> อ๋อเครื่องมันต้องอยู่ข้างหน้าเว้ย โอ้ยจะรั่ว แต่ว่าหน้ามันก็น่าจะหนักเกินไปนะครับในการใช้บล็อกอ่ะ เออจริงๆว่ะทุกคน โหแย่แย่มากเพราะฉะนั้นแล้วผมจะทำด้านหน้าไม่ได้เลยดิ เออแย่มากเลยอ่ะทุกคนผมรับไม่ได้อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะแต่งให้มันออกเป็นแนวเท่ๆ smart เก๋เลยแล้วกันในๆมันก็ทำแบบเท่ๆไม่ได้เดี๋ยวผมจะทำให้มันแบบแหวกแนวไปเลยไปเดี๋ยวผมขอ ดี ไอ วาย ก่อนแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวไปเจอกัน Let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยครับผมนี่โอ้โหหน้าตาก็จะแปลกๆนิดนึงนะฮะมาเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามันแรงขนาดไหนโอเคไป Let's go โอ้ยอะไรหลุดมานะ เอ้ยมันเหมือนเห็นอะไรหลุดๆนะฮะเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โหลงหลุมไปเลยทีเดียวทุกคนโหแรงเกิน มันแรงเกินไปไหมน้องๆเออมันก็ควบคุมยากนิดนึงนะทุกคนทำไมไปเดี๋ยวลองอีกครั้งนี้อุ้ยมีอะไรหลุดไม่รู้นะดำๆมันจะเป็นล้ออะไรสักล้อหนึ่ง <laughs> โอ้แย่ว่ะเล่นไม่ได้ว่ะทุกคน
Oh shit.
ผมคิดว่ามันน่าจะแรงเกินไปว่ะเดี๋ยวผมลองเอาเอาเครื่องออกนะเออมันถ้าเครื่องเยอะมันก็ไม่ใช่ผลดีนะครับมันจะเป็นภาระต่อเครื่องยนต์มากกว่านะทุกคนนี่เป็นไงความรู้มีความรู้นะทุกคนนะไม่ธรรมดาเล่นเกมเราต้องรู้จักศึกษาไปนะทุกคนอ่าลองลอง วี หก เราแค่เครื่องเดียวนะทุกคนเห็นไหมโอ้โหน้ำมันแบบกินช้าๆนะครับแต่ว่ารถของเราก็ช้าลงไปด้วยนะครับทุกคนเออเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้นี่หว่าเอ้าตกหลุมเฉยเลยกูโหแต่มันช้าเกินไปว่ะทุกคนผมเห็นว่าข้างตรงนี้มันมันมีเครื่องนี่หว่าทุกคนเดี๋ยวผมเอาเครื่องออกหน่อยเออโอเคเดี๋ยวผมจะใส่เครื่อง วี หก เอ้ยเอ้ย วี แปด นี่หว่าไม่ใช่ วี หก นี่ทุกคน วี แปด เดี๋ยวเพิ่มอีกสักสักเครื่องแล้วกันเพื่อจะให้มันแรงขึ้นนะทุกคนโอเค
Oh shit.
แค่นี้พอเดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปได้สุดแมปหรือเปล่าทุกคนโอ้ โหใส่เครื่อง วี แปด อีกเครื่องหนึ่งรู้สึกว่าแรงขึ้นเลยทุกคน ว้าวดูนี่ดูนี่มันจะไปถึงขนาดไหนทุกคน ไปไปโอ้ยตอนนี้เรื่อยๆครับน้ำมันก็ลดลงนิดหน่อยนะครับทุกคนตอนนี้เหลืออยู่พันกว่านะครับพันหนึ่งร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถไปถึงสุดสิ้นสุดได้หรือเปล่า สุดสิ้นสุดคืออะไรวะตอนนี้ความเร็วของเราก็ max speed อยู่ที่สองร้อยกว่านะทุกคนความเร็วคงที่ว่ะน้ำมันก็กินไปเรื่อยๆนะครับอืมน่าจะหมดที่ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ย เฮ้ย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 โอ้ยรถของเราเริ่มเริ่มอืดแล้วว่ะเฮ้ยตอนนี้ผมผมหลบโอ้ย เอาไม่เป็นไรเฮ้ยยังพลิกกลับมาได้ทุกคนโว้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 มันจะมาเสียน้ำมันตรงนี้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยตอนนี้เหรียญผมพุ่งไปที่เจ็ดร้อยแล้วทุกคนโอ้ my goodness
Oh shit.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโว้ สะพานขาดโอ้ โอ้พลิกคว่ำพลิกคว่ำโอ้ยมันกลับทางอะไรตรงนั้นเรา เอาใหม่พลิกใหม่เออ โหมันเสียเวลามากเลยครับทุกคนตรงเนี้ย อือหือตอนนี้เหรียญผมพุ่งไปที่ เก้าร้อยแล้วโอ้โหเอ๊ะมันต่ำอีกแล้วทุกคน อืมอ๋อโอ้ โอ้ยมันตันแค่ตรงนี้นะครับมันไม่กลับให้เราแล้วหืมรู้สึกว่าก็แรงได้อยู่แแรงได้อยู่คืออะไรไม่แรงเลยแหละอ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเครื่อง วี แปด อีกหนึ่งเครื่องโอเคไป เดี๋ยวไปลองดูกัน วู้ รู้สึกว่าจะแรงขึ้นนะทุกคนโอ้โหมันไม่แรงขึ้นแหละมันโคตรแรงเลยครับน้องๆไปเหินวู้ เหินว่าโอ้ยโคตรแรงครับตอนนี้ผมใส่เครื่อง วี แปด สามเครื่องนะทุกคนโอ้ my god อันนี้จริงผมมี สามสี่ เครื่องเลยนะเอออันนี้ผมลองไงเออเดี๋ยวมาดูกันว่าจุดสิ้นสุดเนี่ยมันจะถึงได้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้น้ำมันผมเหลือเก้าร้อยแล้ว โอ้ยิ่งเราใส่เครื่องเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะกินน้ำมันนะทุกคนนี่ขนาดถังน้ำมันผมเยอะนะครับเนี่ย มันยังกินขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เหลือแปดร้อยแล้ว แปดร้อยแล้วโหผมว่าไม่ถึงว่ะผมว่าไม่ถึงจุดสิ้นสุดผมผมว่าน่าจะถึงแค่โอ้โหสะพานนี่แหละดูอะพลิกคว่ำอีกแล้ว เฮ้ยหรือว่าเราผมใส่ล้อเยอะเกินไปหรือเปล่าทุกคน น่าจะน่าจะเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวผมต้องเอาล้อออกสักสี่ล้อแล้วนะทุกคน สะพานขาดโอ้โหสะพานขาดแล้วโอ้โหพลิกคว่ำอีกแล้วทุกคน อะไรวะ โอ้ไม่ผ่านอีหลีดูอะอืมเจ๋งผมเอาล้อออกสักสี่ล้อแล้วกันอืม เอาเอาเอากูตามอะไรอ่ะ โอ้ แมปดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาล้อหลังออกเลยดีไหมเออรู้สึกว่ามันจะเป็นภาระเกินไปโอ้ยนี่ไงมันมีเครื่องแอบแฝงอยู่ตรงนี้ด้วยว่ะผมเอาออกเลย ไปถังน้ำมันลอยได้นี่มันจะหลุดไหมโอ้ยถังน้ำมันหลุดหมดเลยเดี๋ยวไม่เป็นไร เออเดี๋ยวรู้สึกว่าจะโอ้โหรถเบาขึ้นนะครับ เหมือนจะแรงขึ้นนะทุกคนโอ้โหสองร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าก็กินน้ำมันเติบนะครับกินน้ำมันเยอะขึ้นแต่ว่าเครื่องของเราก็มีภาระน้อยลงนะครับได้อยู่นะได้อยู่นะเออแต่ว่าก็ไม่น่าจะไปได้ไกลเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ต้องเดี๋ยวขากลับเฮ้ย รอบต่อไปนี่เดี๋ยวผมต้องเติมถังน้ำมันนะครับเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปให้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วกันทุกคน โอเค ดูกันนะครับว่าผมจะไปได้ไกลถึงจุดสิ้นสุดได้หรือเปล่านะฮะ อือสะพานขาดเรียบร้อยเอ้าพลิกเออสวยดิอย่างนี้ยังไงครับยังไงครับเฮ้ยผมเฮ้ยมีแววมีแววโอ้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 ตอนนี้ยังรักษา รักษาเสถียรภาพได้อยู่ครับโอ้โหตอนนี้น้ำมันผมเหลือสามร้อยครับสองร้อยแปดสิบแล้วยังไงครับโอ้โห เฮ้ยเว้ย โอ้ยพื้นที่ตรงนี้แวบๆเหมือนเคยผ่านโอ้ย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 โอ้โห ทุกคนผมเกือบไปจุดสิ้นสุดได้แล้วครับแต่ว่าปัญหาคือเราตกหลุมก่อนนะอุ้ยใกล้แล้วอ่ะทุกคนใกล้แล้วผมจะใส่ถังน้ำมันถ่วงหลังอีกที่ตรงนี้เนี่ยเราต้องตัดออกนะครับเพราะว่ามันไม่มีจุดแบบว่าอันนี้ป่ะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรดิเดี๋ยวผมจะเสริมบล็อกตรงนี้เพื่อที่จะให้มันเป็นฐานในการ ยึดติดโอเคน่าจะได้อยู่นะครับผมไปน่าจะไม่ยกน่าจะไม่ยกล้อนะเออได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะสวยสวยสวยโอ้แต่เวลาเลี้ยวเราจะแกว่งแกว่งนะครับเพราะว่าท้ายหนักมาก โอ้ย อุ้ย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 โอ้ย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  ไม่ไหวอ่ะอ่ะมาพร้อมแล้วลองดิเออไม่ขาดแล้วน้องๆโอ้โหสบายฉิวสบายปรือเฮ้ยหัวลากเว้ยหัวลากเว้ยผมเจอหัวลากว้า โอ้ยหัวลากก็ได้แค่นั้นแหละน้องดูของพี่นี่น้องโอ้โหวิ่งฉิวน้องเอ้ยน้ำมันก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่อ่ะครับ นี่ขนาดเครื่อง วี แปด นะครับน้องๆ โอ้โห นี่มันรถขนถังน้ำมัน <laughs> รถขนถังน้ำมันชัดๆนี่ โคตรเท่ โคตรเท่จระเข้ฟาดหางนี่เป็นไง หัวลากหัวลากแต่งนะครับ ตัดหัวลากออกแล้วกลายเป็นรถอะไรไม่รู้นะตอนนี้ ต้นคลิปผมใช้เป็นหัวลากไงไม่ไม่ไม่ work ว่ะไม่ work เออ เราไม่เน้นสวยงามเราเน้นใช้งานดีกว่านะคนนะตอนนี้ผมอุ้ยผ่านสะพานขาดมาแล้วเออจังหวะนี้ผมเหลือน้ำมันที่หกร้อยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปที่จุดสิ้นสุดได้หรือเปล่าวันนี้ผมจะไม่เหินแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเหินเนี่ยมันจะทำให้เราแบบช้าขึ้นโอเค นี้ได้อยู่โอ้ยตอนนี้ผมเหลือน้ำมันที่สี่ร้อยครับโอ้ พื้นที่ทับซ้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ไปละเมื่อกี้ผมว่าจะไม่เหินนะครับแต่ว่าตอนนี้เหินไปแล้วตอนนี้น้ำมันเหลือสามร้อยอุ้ย จุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนวะ <laughs> จุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยถึงไหม อุ้ยยังไงครับยังไงครับอือหือ ยังไงครับเนี่ยโอ้โหน้ำมันผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยต่อไปถึงเส้นชัยดี
Nope.
ถึงไหมถึงไหมถึงไหมถึงแล้วเว้ยโอ้ เฮ้ยถึงแล้วเว้ย เอาเรื่องเอาแล้วรถผมหายไปไหนวะ โอ้ my god เฮ้ยหัวลากละน้องโอ้ยหัวลากมันสู้รถพี่ไม่ได้หรอกโอ้เขาทำแบบนี้นี่หว่าทุกคนมันใส่เครื่องข้างในว่ะไม่เป็นไรหรอกมันก็สู้รถหัวลากพี่ไม่ได้หรอกนี่อ่ะน้อง ดูรถหัวลากพี่ซะก่อนน้องเอ้ยจะหล่อเท่แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรขนาดนั้นผมว่าทำแบบนี้มันมันจะหล่อเท่มากกว่าหูหล่อเกินทำไมจินตนาการของพี่แม่งล้ำเลิศขนาดนี้วะทุกคนว่าปะ โหหล่อไม่พอน่ะจินตนาการต้องต้องเหนือกว่าเออเดี๋ยวไปลองดูกันทุกคนว่าผมจะไปจุดสิ้นสุดได้หรือเปล่านะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยไป let's go ไป ไปไปเอาเอาเอาติดอะไรวะ เอาพี่เลี้ยวไม่ได้โอ้ อะไรอ่ะเมื่อกี้พี่เลี้ยวไม่ได้อ๋อได้แล้วโอ้น่าจะเป็นบั๊กนะทุกคนเมื่อกี้ ไปไปไปเหมารถ เหมาบ้านไปกินเขาเฮ้ยอะไรวะขี่ไป โอ้ยตอนนี้ก็น้ำมันก็เหลือๆครับน้องๆน้ำมันไม่ค่อยไหลเท่าไหร่เลยอ่ะไปได้เรื่อยๆเลยอะครับ ดูดิไม่เน้นแรงนะ ไม่เน้นแรงไม่แรงเท่าไหร่หรอกแค่สองร้อยสี่สิบอ่ะน้องอืมโอ้ยเป็นรถจริงนี่แบบบินนะสองร้อยสี่สิบนี่บินแน่นอนเออเออเออโอ้นี่ขนาดหัวลากนะครับเนี่ย โหดจัดนะครับน้องๆนี่ผ่านฉลุยครับตรงนี้ เฮ้ยแต่ตรงนี้เป็น เหมือนว่าเราจะต้องเหินผ่านตรงนี้ให้ได้นะครับเฮ้ยเฮ้ยเริ่มอืดว่ะเริ่มอืดว่ะ ยังไงครับยังไงโอ้ยสะพานขาดโอ้ โอ้ย โว้เฮ้ยผ่านผ่านผ่านฉลุยผ่านฉลุยแต่ว่าตอนนี้คือน้ำมันของเราเหลืองแล้วทุกคน เฮ้ยผมเหินอีกโอ้โห เหินข้ามรูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่คว่ำเฮ้ยแล้วมันจะกลัวโอ้โหจะไปตรงนั้นทำไม โอ้ ผมรู้แล้ว ถ้าเกิดว่าหน้ามันหนักเกินไปมันก็เป็นภาระรถเหมือนเดิมแหละทุกคน ผมบอกเลย เออถ้าใครอย่าไปเล่นอย่าไปหาทำหัวลากแบบพี่ดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดจะทำหัวลากทำแบบโล่งๆดีกว่านะครับน้องเชื่อพี่ไม่งั้นแล้วรถของน้องเนี่ยมันก็แรงก็จริงอยู่แต่ว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะ Let's go baby วู้เห็นปะโอ้โหรถแรงชิวๆเลยอะน้องๆ หืมพอหน้าออกเห็นไหมทุกคนโคตรแรง เออ ยิ่งเราต่อเติมเยอะเท่าไหร่แล้วมันก็ยิ่งแต่แบบว่ามันจะหนักเกินไปนะครับผมนี่ระบบไหนวะเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยทุกคนความเท่มันกินไม่ได้อ่ะนะอืมมันต้องแบบใช้งานได้จริงด้วยอะครับโอ้ ฮะ อะไรวะ กูตำอะไรทุกคนทุกคนเห็นว่าผมตำอะไรวะเออไม่เข้าใจว่ะเดฟงงเหมือนกันนะเออมันก็มันก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยผี Roblox ปะวะ เออเออเอาเอา เออเอ้ยป้าทุกคนมันไม่พลิกคว่ำไปกลับไปที่เดิมแล้วอ่ะเออเห็นไหม นี่ภาระน้อยลงนะครับโอเค สวยงามอารามแท้และตะลึงปลาปลื้มในดวงใจอะไรกันเอาจัดอ่ะบอกเลยเอาจัดอ่ะ วู้ วู้ โอเคโอเคโอ้ยชิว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 แต่ว่าน้ำมันไม่รอด จุดไคลแม็กซ์ ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้นิดนึงนี่เราไปถึงจุดสิ้นสุดเลยนะครับผมแต่ว่าเหรียญนี่ก็คือพุ่งมากเลยอ่ะโอ้ยตอนนี้ผมมีเหรียญหมื่นหกแล้วครับน้องๆโอ้โห รวยเกิน อืม โอ้โหเรียบร้อยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราลองมาทำเป็นแบบเออคันใหญ่ๆดีไหมทุกคนเป็นคันสี่เหลี่ยมแล้วแบบใช้ล้อแบบเรียงเรียงเรียงกันเลยอ่ะเออดีป่ะเออถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้นะครับทุกคนแล้วก็กดไลค์ subscribe กดแชร์พี่ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปละทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า See you again next time goodbye จ้า